วันนี้ เมธีลาบานูนตัดสินใจเข้าร่วมอุดมการณ์กับพรรคประชาธิปัตย์ในฐานะคนรุ่นใหม่ที่เดินเข้าพรรคหรือเป็นเลือดใหม่ที่ไหลเข้ามาสู่พรรคประชาธิปัตย์มาถึงครั้งนี้ แจ้มิงตัดสินใจชัดเจน นะครับแล้วได้เคยประกาศไปต่อสาธารณะแล้วว่าจะขอเป็นเลือดเก่าไหลกลับพรรคประชาธิปัตย์เพื่อมาร่วมกันสร้างประชาธิปัตย์ให้เติบโตต่อไป
สิบห้า ตุลาคมที่ผ่านมาประชาธิปัตย์เปิดตัวเมธีอรุณนักร้องนำวงลาบานูนสวมเสื้อสีฟ้าเตรียมชิงเก้าอี้สสนราธิวาสในการเลือกตั้งครั้งหน้า บอกผู้คนในแวดวงการเมืองว่านี่เป็นเลือดใหม่เตรียมพร้อมลงชิงชัยในสนามเลือกตั้ง โดยมีเจ๊อามิงโต๊ะตาหยงหวนคืนรังมาร่วมด้วย นี่ดูคล้ายเป็นสัญญาณการตั้งหลักเรียกความเชื่อมั่นกลับคืนมาของพรรคประชาธิปัตย์ แต่ผ่านไปยังไม่เต็มหนึ่งสัปดาห์เรื่องที่ดูเหมือนจะดีดังว่าก็กลับตาลปัตร การเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาพรรคประชาธิปัตย์เสียพื้นที่ในปักใต้ไปหลายพื้นที่ทั้งภูเก็ตพัทลุงสงขลาและนครศรีธรรมราช ขณะที่สองสสพัทลุงพรรคภูมิใจไทยภูมิสิทธิ์คงมีและฉลองเทิดวีรพงศ์อยู่ระหว่างรอการตัดสินจากศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองกรณีให้ผู้อื่นเสียบบัตรแทนในการประชุมสภา ตะกอนค้างคาในพรรคประชาธิปัตย์ก็ถูกกวนให้ขุ่นขึ้นอีกครั้งเมื่อรายชื่อผู้ที่จะลงเลือกตั้งซ่อมถ้ามี ไม่ใช่สายตรงของนิพิฏฐ์ผู้อ้างสิทธิ์เป็นเจ้าของพื้นที่ พรรคประชาธิปัตย์วางตัวผู้สมัครสสพัทลุงทั้งสามเขตไว้แล้วสุพัชรีธรรมเพชรลงเขตหนึ่งนริศขำนุรักษ์ลงเขตสามตามเดิมปัญหาอยู่ที่เขตสองที่จะส่งนิติศักดิ์ธรรมเพชรลูกชายของวิสุทธิ์ธรรมเพชรนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดลงแทนนิพิฏฐ์นี่เป็นที่มาของคำถามที่ว่า พรรคประชาธิปัตย์ยุคนี้ไม่ถามสสเจ้าของเขตเก่าตามธรรมเนียมปฏิบัติก่อนหน้าหรือว่าใครเหมาะสม ปฏิกิริยาของนิพิฏฐ์ครั้งนี้ไม่เกี่ยวกับที่นิพนธ์ บุญญามณีรองหัวหน้าพรรคภาคใต้พยายามอธิบายว่ายินดีต้อนรับหากนิพิฏฐ์จะกลับมาลงเลือกตั้งเพราะเจ้าตัววางทายาททางการเมืองเอาไว้แล้ว ยี่สิบสอง สสใต้พรรคประชาธิปัตย์ประกาศผนึกกำลังทวงคืนเก้าอี้สสภาคใต้คืนให้ครบหนุนจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์นั่งนายกรัฐมนตรีตามผลสำรวจว่าสูสีกับพลเอกประยุทธ์ รัฐมนตรีพรรคประชาธิปัตย์ลงพื้นที่ภาคใต้อย่างหนักทั้งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์และรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ปัญหาการวางตัวผู้สมัครไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะที่เขตสองพัทลุงเท่านั้นเพราะที่สงขลาและพังงาก็มีปัญหาไม่ต่างกัน พรรคประชาธิปัตย์ขึ้นชื่อเรื่องภูมิภาคนิยม เลือกตั้งครั้งที่ผ่านมารักษาพื้นที่ไว้ไม่ได้ ส่วนหนึ่งเป็นเพราะสไตล์ของพรรค แม้อดีตหัวหน้าอภิสิทธิ์เวชชาชีวะจะพยายามถ่ายเลือดสร้างคนรุ่นใหม่ แต่การเมืองภายในยังเป็นประชาธิปัตย์สไตล์ คนรุ่นเก่า นิวเดมแตกกระจายไปก้าวไกล ส่วนคนที่มีแนวคิดแบบใหม่ก็แยกมาอยู่พรรคกล้า เลือดใหม่ไหลเข้า เลือดเก่าไหลกลับ อาจเป็นได้แค่สโลแกน